ล่าสุดแฟนแย่งเอาไปใช้ เซรั่มตัวนี้สามารถแย่งกันใช้ได้เลยครับ เซรั่มคลิน CLYN-Anti wrinkle serum เซรั่มตัวนี้มีไฮยาชนิด แปด โมเลกุล ที่มีความสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดี และดึงน้ำเข้าสู่ผิวทำให้เรารู้สึกว่าผิวมีความอิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้น และยังมี SNAP แปด ที่เป็นส่วนผสมหลักในนี้นำเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ตัวไนอาซินาไมด์ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้น ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ และสุดท้ายเมื่อเราใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จะมีเปปคอร์ซึ่งเป็นเปปไทด์โมเลกุล ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน รูขุมขนจะค่อยๆเรียบเนียนมากขึ้น ผิวกระชับขึ้นและริ้วรอยจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ยิ่งใช้ต่อเนื่องลูกค้ายิ่งพึงพอใจแล้วก็ชื่นชอบในผลลัพธ์ ใครมีปัญหาผิวสอบถามคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลย หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นพิเศษ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่จัดไปเลยครับ หนึ่ง ขวดเอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กดช้อปปิ้งได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ